ไหมด้านหลังค่ะด้านหลังลูกไปดูค่ะเชิญค่ะเชิญผู้ปกครองทุกท่านเลยค่ะเชิญเลยค่ะที่มาแล้วเชิญมานั่งด้านในก่อนค่ะ นักเรียนด้านในไม่พอนักเรียนเชิญด้านนอกได้นะคะรับอาหารแล้วเชิญไปนั่งเลยไปตั้งวงไปตั้งวง ด้านนอกค่ะมีเสือปูไว้เรียบร้อย นะมีเสือปูเรียบร้อยวันนี้บรรยากาศก็ดีด้วยเป็นใจค่ะบรรยากาศเป็นใจไม่ร้อนสบายมากนั่งบนลานสนาม ของวอลเลย์บอลตรงนี้ค่ะนั่งอยู่ได้หลายพันคน นะคะ รับประทานอาหารกันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเชิญนะคะเชิญที่ด้านนอก ที่มาอินอ่อนเชิญค่ะ เชิญที่โรงที่ห้องประชุมเลยค่ะ เชิญทุกท่านเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกเชิญเลยไปรับอาหารเลยลูก ไปรับอาหารเลยตรงโน้นเนี่ยมีผู้ปกครองนะป้าก็ช่วยตักอาหารให้นะคะเชิญเลยทางด้านโน้นนะคะดูให้ดีด้วยเวลากินนะคะเราไม่ต้องตักมากตักให้พอดีกินนะคะถ้าหากว่าไม่พอก็สามารถที่จะลุกขึ้นไป เติมใหม่ได้ค่ะแต่กินได้หมดขอร้องค่ะกินได้หมดนะคะกินได้หมดอย่ากินทิ้งกินขว้างค่ะเพราะว่าแม่ครัวอุตส่าห์ทำมาตั้งแต่หัวเช้า มาตั้งแต่หัวเช้าเลยจนถึงตอนเย็นไม่รู้ได้พักบ้างไหม น่ากลัวแม่ครัวยังไม่ได้กินอะไรทีนะครูจุ้ย โอ้ยังไม่ได้กินอะไรเลยมัวแต่ทำให้กับนักเรียนนักกีฬาของเราอยู่ตรงนี้ค่ะเชิญนะคะเชิญท่านผู้ปกครองทุกคนเลยค่ะ ทุกคนเลยนะคะนักเรียนศิษย์เก่าที่นั่งอยู่ที่ไม้หินอ่อนมาเลยลูกมาทุกคนเลยค่ะ ทุกคนเลยค่ะเชิญทุกคนเลยขอกราบเรียนเชิญทุกคนค่ะ ที่ห้องประชุมทุกคนนะคะ ทุกคนทุกคนเลยค่ะเชิญค่ะตอนนี้ข้าวเหนียวยังร้อนๆอยู่ค่ะข้าวเหนียวยังร้อนๆอยู่กินแล้วอร่อยมาก นะคะ มีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะเอามีลาบ มีหมูทอด มีเครื่องในผัดมีต้ม มีผักวุ้นเส้นหรือยำวุ้นเส้น เอามียำวุ้นเส้นมีข้าวเหนียว